ไม่เคยเห็น
เธอวางไว้ให้
เบนจามินร้องเพลงนี้เลยอ่ะ
คุณสมชาย
อยู่ตรงข้างหน้าพี่น้อยอยากดูด้วย
เปิด ร้องใน character นะ
สวัสดีครับ
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใครจงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ ข้ากลัวเหลือเกิน กลัวรักที่สิ้นสงสารกลัวรักจะทรมานกลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ ลมเอ่ยเจ้าหอบรักไปเถิดนา หากพัดกลับมาแล้วกลัวน้ำตารักต้องตกใน ข้ากลัวรักลวงกลัวรักอารมณ์อ่อนไหวกลัวรักจะไม่เข้าใจสงสารดวงใจดวงนี้เถิดลม กระแสลมแรงยังไม่แสลงเท่าลมรักลวงลมกระซิบที่เคยว่าห่วง กลับกลายสลายเป็นลม คอยพัดบาดใจ ให้เป็นรอยทุกข์ระทม ใจรักจึงต้องคืนคม เพราะหลงเชื่อลมรักรวง ดวงใจข้าตรงแล้วลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลย พัดเลยผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วง เรื่องใจช้ำใจ ในรักที่ข้าเคยห่วงลมใจ อย่าตามมารวงสงสารดวงใจดวงนี้เถิดลม กระแสลมแรงยังไม่สลายเท่าลมรักลวงลมกระซิบที่เคยว่าห่วง กลับกลายสลายเป็นลมคอยพัดบาดใจ ให้เป็นรอยทุกข์ระทม ใจรักจึงต้องคืนคม เพราะหลงเชื่อลมรักลวง ดวงใจข้าตรมแล้วลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลย พัดเลยผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วง ข้ายอมช้ำใจ ในรักที่ข้าเคยห่วง ลมใจ อย่าตามมารวงสงสารดวงใจดวงนี้เถิดลม
เชิญค่ะ คุณสมชายคะ
ครับ
เจอขยำในอะไรกินนะ
ลืม เนื้อ อย่างรุนแรง
ตรงข้ายอมช้ำใจนะอันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ตอนที่ทำหน้าอันนั้นอะไปเอาข้างหลังมาแปะแล้วก็ คำปิดมันก็ไม่มีอะโน้ตก็ตรงขึ้นนะคะแต่พอเราพะวงเรื่องเนื้อใช่ไหม่
ใช
เราต้องหาวิธีจำเนื้ออย่างเบนแป๊บเดียวก็จำได้แล้วถ้าจะจำอะ
มันมีช่วงดีๆช่วงตอนที่เรามั่นใจและจำเนื้อได้
ตอนสุดท้ายที่แบบไม่ชัวร์แต่พอร้องแล้วใช่ตอนสุดท้ายก้อนสุดท้ายร้องดีสุดเลย
ครับ
ต้องร้องกันตั้งแต่แรกดีไป ใจ
พอมากังวลมาตั้งแต่คำแรกมาสีหน้ามันมาแล้วไงตั้งแต่คำแรกเลยแบบ
มาครูจะเหนื่อยตาย
มันเลยเกรงที่จะบอกไง
เมื่อกี้อัดไว้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ไปฟัง
ให้ไปดูท่อนก้อนหลัง
ก้อนสุดท้ายอ่ะ ตรงลงใจค่ะตรงแล้วลมเจ้าเอ๋ยเย้ยค่ะอันนั้นร้องดีมากร้องแบบนั้นตั้งแต่ต้น
ล็อกเป้าอันนั้นไว้ ทำแบบนั้นแค่ทำแบบนั้นอ่ะ
ล็อกวิธีร้องอย่างนั้นน่ะ
ครับ
แล้วกรุณา
แต่ไม่เมาไปใช่ไหมครับครูร้องรู้สึกมันไม่มันจะแบบมันจะมีตรงไหนครับที่มันต้องลงต่ำมากเลยครูมันบางครั้งร้องไปแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเองอะ
ได้ยินหมดอะอยู่ในไมค์อะ
อย่ายอมช้ำอะไรวะตรงไหน
คือเราได้ยินอะไรเราร้องออกไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเราไม่ได้ยินน่ะเราจะฟังแต่ข้างนอกอะมันก็จะไม่ตรง ก็ฟังดนตรีแล้วก็ร้องไปอย่างที่เราจำได้อะค่ะ
ครับ
คราวนี้แบบเข่าต้องระวังเขย่าปุ๊บผากเสียงอีกแล้วไถอะ
มันกลายเป็นร็อกทันทีเลย
เราเป็นนักเลงอีกละ ระวัง
กลายเป็นร็อกทันทีเหมือนคนเดินเรื่อยๆเรื่อยๆไปเดินเรื่อย
ไม่มีอะไรค่ะก็เสริม
ชอบก้อนหลังอะ นั่นแหละ นอกนั้นก็ไปทำเนี่ย
อย่าโยกอย่าโยก
ร้องให้ติดกัน
แล้วอย่าโยก
เพราะเราเป็นคุณ
ร้องให้ติดกันด้วย
คุณสมชายโยกไม่ได้ใช่ไหมคะ
สมชาย
ไม่โย
คุณสมชายเขาเป็นผู้ดีมากโยกไม่ได้
ความรัก
เราไม่เห็นสมชายเราไม่เห็นสมชายเราเห็นแต่เบน
เดินไป
นะเพราะว่า
หัวเราะ
ถ้าเป็นผู้ดี บางกอกในเรื่องเนี่ยจะไม่ยืนทิ้งสะโพกยืนเนี่ยเหมือนที่เบนกำลังยืนอยู่แล้วก็จะไม่ขย่มเข่านะแล้วก็ตัวของเบนเนี่ย เบนไม่ได้ยกขึ้นมาเลยคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบดูโก้ด้วยการดึงตัวขึ้นมากับแบบทิ้งตัวลงไปห่อตัวแล้วก็พักสะโพกอีกต่างหากแล้วแถมยังมีโยกอีกต่างหาก นะน่าจะแบบ เอานิมิตหมายของการเปลี่ยนสีผมวันนี้เป็นการเปลี่ยนบุคลิกภาพ
ครับ
ไปในตัวให้พร้อมที่จะเป็นสมชายหน่อย
ครับผม
เชิญค่ะ
หรืออยากจะเข้าคอร์สจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ครูอีก
อ๋อเห็นด้วยค่ะ
<laughs>
อาหารให้ผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปใส่รายละเอียดกันว่าเราสามารถมองเขาไปในทิศที่เขาเพิ่งจากไปได้หรือเล่นกับ prop เพราะเรากำลังจะเอาแหวนมามั่นเขาถูกไหม เดี๋ยวว่ากันในรายละเอียด ก็นั่นแหละพอโยกแล้วมันก็ไม่ใช่พอมัน
ครับ
ก็เลยแบบขอมือขวาน้อยอย่างเงี้ย
ถ้าเนื้อไม่อยู่กับสิ่งที่กำลังพูดอะยังไงก็หลุด1,000,000%ต้องรู้ว่าร้องอะไรอะ
ครับผม
อารมณ์ถึงจะออก
ตอนนี้อารมณ์คือเหมือนแบบตาลอยอ่ะ
เนื้อมันไม่มาค่ะไม่มีอะไรเกาะ
แต่ มันยังไม่ได้เข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวพอเรื่องมันพาไปอาจจะช่วยได้ดีขึ้น เบนต้องรู้ว่าเบนพูดอะไรอยู่ตอนนี้ครูรู้สึกว่ามันลอย
ครับ
เบนพี่ว่าเสียงเบนมันแตกต่างอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพยายามทำให้เพลงนี้มันต่างด้วยการพยายามร้องให้มันเป็นเบนอะไรเงี้ย
จริงโห
คือเสียงเบนมันแตกต่างอยู่แล้วดังนั้น
เสียงออกจะน่าฟัง
ร้องให้มันเพราะๆนุ่มนวลแบบที่ครูไว้สอนอ่ะเดี๋ยวมันจะดีและต่างเอง
ทำได้ทำได้ขออย่าพะวงมันพอ พะวงทีไรเป๋หมด
พูดพยักหน้าอย่างผู้ดีดีมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
จริงไหมคะ
ขอบคุณจริงครับจริงครับ
ชื่อเขาเป็นสมชาย
ไปเลย
ไปแล้วไปไหน
บายบายครับ ไปแล้ว
แต่
ไม่อยากฟังแล้วไป